ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นกรณีพยายามจะวางเพลิงคลินิกหมอนิรันดร์พิทักษ์วัชระอยู่ที่ถนนสรรพสิทธิ์ตำบลในเมืองอุบลราชธานีน้องไบรท์
ค่ะคุณหมอนิรันดร์เป็นประธานอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะคุณหมอก็เล่าเองบอกว่าตอนสักประมาณตีสามสามสิบเจ็ดมีคนร้ายใช้เศษผ้าเศษกระดาษเทน้ำมันก๊าซแล้วก็จุดไฟเผาบริเวณโคนเสาปูนซึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของคลินิกถ้าหันหน้าเข้าคลินิกนะคะไฟก็เลยลุกไหม้บริเวณหัวมุมประตูเหล็กด้านนอกกระเบื้องบริเวณโคนเสาเนี่ยหลุดล่อนออกมาเพื่อนบ้านได้กลิ่นควันไฟก็เลยช่วยกันดับเอาไว้ได้ก่อนที่ไฟจะลามคุณหมอบอกว่าสาเหตุน่าจะมาจากเรื่องการเมืองที่กำลังมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่เพราะว่าบางฝ่ายก็มองในการทำหน้าที่ของคุณหมอเนี่ยนะคะว่าไม่เป็นกลางก็ถูกปล่อยข่าวโจมตีเรื่อยมาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าถือว่าคนทำมีเจตนามุ่งร้ายก็มีการเดินทางไปแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานแต่ก็ไม่ได้จะมุ่งเอาผิดกับใครคุณหมอบอกเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วก็ฝากถึงคนที่ทำด้วยว่าการกระทำแบบนี้มันไม่เกิดประโยชน์กับใครถ้ามีความสงสัยไม่พอใจในเรื่องไหนให้ใช้วิธีพูดจาทำความเข้าใจจะดีกว่าใช้วิธีการแบบนี้